จกถ่านพี่น้องเอ้ย มาเอาถ่านเตาอิวาเตะมื้อนี้ ว่าจะเป็นจั่งใด ถ้าชมผลงานพี่น้อง ว่าสิไหม้หรือบ่ไหม้บุมื้อนี้ มึงดูไม้บ่าวดงใหญ่พี่น้อง แต่อันนี้ใหญ่เด้ เห็นบ่พี่น้อง ตัดเป็นเขียงเป็นเขียงมาพี่น้อง มาแล้วก็ซักจึกซักจึกโลดพี่น้อง จักมอดบ่มอดบ่ เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นจกถ่านพี่น้องเอ้ย มา เห็นบ่ ส่องเบิ่งพี่น้องเอ้ย มีสีเป็นฮ้อนๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า เบิ่งกันต่อไปพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง
ไม้บกมัน
ไม้บกพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ก้อนใหญ่นู่นนะ ฟังเด้อ ฟังเสียงเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง อุ่นอยู่เตาพี่น้องเอ้ย หลายอยู่พี่น้องเอ้ย บ่าวดงใหญ่ลงหั่น
ใหม่คักเนาะ
เห็นบ่พี่น้อง ถ่านไม้บกเลยพี่น้อง เห็นบ่
เป็นหยัง
ใหญ่เลยพี่น้อง <coughs> อันนี้คือไม้บกแท้ ขออภัยเด้อ เห็นบ่พี่น้อง ถ้าเบิ่งแบบออกมาเบิดเพิ่นหายพี่น้องเอ้ย แก่งเลยพี่น้องเอ้ย กิ้งๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ใหญ่เลยพี่น้อง ไม้บกสมไม้ใหญ่นะมันก็ พี่น้อง อย่าลืมพี่น้อง เข้ามาเบิ่ง อย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้เบิ่ง ให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย ช่องยูทูบนี่ก็ช่องของพี่ของน้องหั้นนะ ช่องร่วมกันพี่น้องเอ้ย เจ๊เพิ่นกำลังเอาตีนโกยออกพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งอีกตัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อ
เก่าแล้ว
นี่นะพี่น้อง บ่ดำเลยอยู่พี่น้อง เห็นบ่เนาะ มาก่อนบาดเพิ่นลงเอา เห็นบ่ พี่น้อง อยู่ด้าน อยู่ในเตาเลยพี่น้องเอ้ย เป็นอุโมงค์เลยพี่น้อง เห็นบ่ ไปเบิ่งจักๆ ใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นน้อยเด้ ที่เห็นอยู่นี่ เห็นบ่ เป็นท่อนๆ อยู่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ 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 เป็นท่อนๆ เลย อันนี้ไม้กระบกเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ อันเห็นอยู่แม่นไม้นะ บ่ เดี๋ยวเอามา ถังมา เดี๋ยวบ่าวดงใหญ่สิเอาใส่ถังพี่น้องเอ้ย เห็นละถังฮะ เนี่ย เห็นละ เดี๋ยวบ่าวดงใหญ่เอาถ่านก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งต่อไปเนาะพี่น้อง เพิ่นกำลังฮ่ายเด้อพี่น้องเด้อ ได้จักเป่าแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเป่าแล้วพี่น้องเอ้ย เจ็ดสอบแล้ว ใหญ่เด้อพี่น้อง งานโคโลเคเลเลย ทีมงานเพิ่นพี่น้อง ใหญ่เด้อนะ กอง ก้อนโคโลเคเลพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ถิ่มมาเป็นคอนเป็นคอนแล้วพี่น้อง ใหม่คักอีหลีพี่น้องเอ้ย งานนี่สุกคักเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นกำลังยื่นขึ้นมาพี่น้อง ปู๊ด เห็นบ่พี่น้อง มันใหญ่ เห็นบ่ ชมไม้ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เห็นนะ ใหญ่ถึงเลยนี่ ทีมงานเพิ่นกำลังฮ่ายพี่น้อง ฮ่ายเฮ็ดสอบเฮ็ดหยัง เห็นบ่พี่น้อง อันตัวนี้เป็นแท่งเป็นแท่งเลยพี่น้องเอ้ย อันไม้ที่เฮาซอยเฮาผ่านะพี่น้อง งามใด เดี๋ยวบ่าวดงใหญ่เคาะให้เบิ่งเด้อ อันจักเป็นหยังดอก คนงานกะย่างยากพี่น้องเอ้ย เด้อ บ่าวดงใหญ่จะเคาะให้เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง ปิ้งปิ้งเลย เด้อ เอาใหม่พี่น้อง เอาใหม่ เห็นบ่พี่น้อง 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 คักพี่น้องเอ้ย อันตัวเฮาผ่า มันอบได้ดี เห็นบ่พี่น้อง กองจนพูนอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งกันต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ ขอโทษขออภัยและสาดกล้องแฮงพร้อมพี่น้อง ทีมงานมาหลายเติบพี่น้องเอ้ย ทั้งผู้หญิงผู้หญิงพี่น้องเอ้ย เฮาสิได้ถามเพิ่นน่ะเป็นจั่งใด เป็นจั่งใดเนาะเจ้ ฮ่ายถ่านเป็นจั่งใด รู้สึกเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้
ฮ้อนแดด
เพิ่นฮ้อนแดดเด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจเพิ่นเด้อ เพิ่นฮ้อนแดด ขายบ่เจ้ คือจั่งใดเนี่ย
ขาย
เป่าเท่าไหร่ละ สอบเท่าไหร่แน่เนี่ย
16,000
สอบละ 16,000 พี่น้องเอ้ย หรือ 16,000 นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ถ่านไม้กระบกพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นว่าก้นบาตรเพิ่นเหื่อแตกเหื่อแตนพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันต่อไปพี่น้อง